คราวนี้ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าเรื่องของเน็ตไอดอลที่บอกว่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
โอ
ที่วันนั้น้ไปที่วัดมาไปทำบุญโอ้จะไปทำบุญต้อนรับปีใหม่
คุณสิตางใช่ไหม นี่
แต่ว่าด้านอุ้มน้องหมาไปด้วย
เขาเรียกว่าลูก
อ๋อเป็นลูก
เขาบอกเป็นลูกเขาไม่ใช่หมา
อ่ะเป็นลูกของคุณ
ชาวพุทธ
อืม
สิตางเนี่ยแหละค่ะ
อย่าใจแคบ
<chuckles>
แต่ว่าตามหลักตามกฎแล้วคือเข้าวัดไม่ได้
อันนี้รู้ภาษาคนมากกว่า มนุษย์บาง
เออ
เขาก็มีป้ายบอกชัดเจนนะคะ
ตัวอีก
ครับ
เรื่องนี้คุณสิตางเขาก็ไปไลฟ์
ขอโทษทีก็จะไม่มาที่
ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวแล้วก็
อืม
นี่ค่ะบ๊ายบาย
ต่อว่าอยู่หน้าวัดเลยค่ะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
มาริโอลูก
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาห้ามบอกว่าห้ามนำสุนัขเนี่ยเข้าไปในวัดเข้าไปไหว้พระนะคะ
ไปไป
ก็เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยละค่ะ แล้วหลายคนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เขาไปห้ามเนี่ย
อืม
ทำถูกแล้วเพราะว่าทุกคนก็ต้องเคารพตามกฎระเบียบค่ะ
ครับ
ลูกฉันขึ้นไม่ได้ ต้องเปลี่ยนความคิดคนไทยนะคะ หมาไม่ได้น่ารังเกียจ ดีกว่ามนุษย์บางตัวอีก จะบอกให้ไปแล้วค่ะ ปีนี้ไม่เครียด ชาวพุทธอย่าใจแคบ อันนี้รู้ภาษาคนมากกว่ามนุษย์บางตัวอีก ขอโทษทีก็จะไม่มาที่นี่ค่ะ บ๊ายบาย มาริโอลูกขึ้นรถ
เนี่ยมากับมาริโอ
มาริโอคือน้องหมานะ
น้องหมา
ไม่ใช่เป็นดาราหรือว่าเป็นคนนะคะ
แล้วคุณสิตางบอกรักเหมือนลูกอ่ะอืม
เออเขาก็เลยตั้งใจจะพาไปไหว้พระค่ะที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ว่าขณะที่กำลังรอจะไปไหว้พระ ผู้หญิงคนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาวเดินมาจ้องหน้าคุณสิตางแล้วก็พูดน้ำเสียงไม่ดี
อืม ครับ
บอกว่าห้ามเอาหมาขึ้นไป พร้อมกับมองด้วยหางตาด้วย
โอ
คุณสิ้ตางเขาบอกแบบนี้นะแล้วพอเขาเจอลักษณะแบบนี้ท่าทีแบบนี้เขารู้สึกโกรธมากค่ะ
อืม
บอกว่าทำไมต้องมาพูดแบบนี้ก็เลยไลฟ์ต่อเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่สถานที่ค่ะ
คุณสิตางเธอก็บอกว่ามากราบไหว้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วทุกปีนะฮะตอนนั้นน่ะหลงกับเพื่อนจริงๆแล้วเนี่ยที่พามาริโอมาด้วยเนี่ยก็คือน้องหมาเนี่ยก็ตั้งใจว่ามากับเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวจะผลัดกันดูแลสุนัข
อืม ค่ะ
แต่สลับกันไปขึ้นไปไหว้เนี่ยปรากฏว่าหลงกัน
เออ
นะจนจนสุดท้ายเนี่ยคุณสิตางก็ต้องอุ้มสุนัขอยู่ด้านนอกแล้วก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยถูกดันเข้าไปข้างในแล้วก็ต่อว่านะครับยอมรับว่าโกรธก็เลยพูดออกไปแบบนั้นเพราะรักสุนัขเหมือนลูกเป็นความรู้สึกเหมือนกับแม่ที่อยากปกป้องลูกนะฮะแล้วก็ฝากบอกว่าขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เกลียดกันทำให้เห็นอีกประเด็นอีกมุมหนึ่งครับ
ก็ปี๊ดเหมือนกัน แต่ไม่ถึงขนาดโกรธแค้นหรืออะไรนะคะเพราะเป็นคนตลก คนใส่ชุดขาวมามองมองแบบเหยียดลูกฉันน่ะเพราะมันเป็นหมา มันไม่ใช่นะ มันเป็นหัวใจฉัน ฉันถ้าคนไม่ชอบหมาก็ขอโทษนะคะ แต่สำหรับฉันรักหมา ฉันไม่ได้มองว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขามอง ฉันมองที่เวลาฉันสื่อสารกับเขา พอเขาโดนรังเกียจต่อหน้าฉัน มันแค่แค่ความรู้สึกแม่อยากปกป้องลูกเท่านั้นเอง ฉันไม่ได้จะไปลบหลู่สถานที่นะคุณ
เนี่ยฮะฟังแล้วน่าเห็นใจไหม
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามาริโอสุนัขที่เขาเลี้ยงเนี่ยเหมือนลูกอ่ะ
เออ
รักเหมือนดวงใจอ่ะนะฮะก็เลยอยากจะพาไปไหนต่อไหนด้วยแต่เรื่องของความรู้สึกกับความถูกต้องมันก็ต้องแยกกันถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าล่าสุดฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ
โอ
บอกว่าทางวัดมีกฎเลยค่ะ
้
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา สอง จุดด้วยกันก็คือพระเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้ว
อืม
และวิหารพระพุทธเจ้า ห้า พระองค์ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนเคารพ
ครับ
และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วย จึงเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะ และคือที่สำคัญคือข้างในนั้นเนี่ยในวิหาร
อืม ครับ
มีสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ สิ่งที่สำคัญด้วยถ้าเกิดปล่อยน้องหมาเข้าไป
โอ้ ครับ เออ
คือบางทีก็เข้าใจแหละว่ารักเหมือนลูกแต่ถ้าเกิดดูแลไม่ดีแล้วไปทำเข้าของเสียหาย
ครับ เออ
อันนี้แหละจะเรื่องใหญ่
เนี่ยเห็นป้ายไหมป้ายบอกเลยว่าห้ามนำนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดมาบริเวณนี้
เออ ค่ะ
ชัดเจนเลยนะฮะคือคุณสิตางอาจจะบอกว่าฉันรักเหมือนลูกฉันดูแลได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าปล่อยให้นำเข้าไปแล้วทุกคนคิดแบบนี้
อืม ค่ะ ใช่
แล้วมันเกิดความวุ่นวายขึ้นมาเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบถูกไหมฮะแต่ว่าพื้นที่อื่นของวัดเนี่ยเนี่ยเขาก็ให้คนที่รักสุนัขรักแมวรักสัตว์เลี้ยงก็สามารถนำเข้ามาในวัดได้
เออ ค่ะ เอาไปได
เออ้แต่ว่ามีข้อห้ามแค่สองจุดแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องเตือนเตือนฟังๆกันนะคะแต่ว่าคุณสิตางก็บอกแล้วว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะ
ครับ
ก็ออกมาพูดไว้ชัดเจนค่ะ
อืม ครับ
ดูรายการสดช่อง นิว สิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิว สิบแปด อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง นิว สิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง